ครับนี่แหละครับเราอยู่ในงานคอนเสิร์ตนะครับ ETO FEST นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านในงานกันเลยนะครับ
หลังจากที่เราลงทะเบียนหน้างานแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับ wristband นะครับ แล้วก็เข้าไปในงานได้เลย ในงานก็มีทั้งบูธของกินและบูธเครื่องดื่มนะครับ ให้เราได้เลือกซื้อรับประทาน ภายในงานนะครับก็จะมีศิลปินวงต่างๆ มากมายนะครับ วงแรกก็จะเป็น Snack Yellow นะครับ ตามด้วยวง Warrior นะครับ แล้วก็ วงของพี่เล็กรัชเมศนะครับ
เดี๋ยวแวะเติมพลังก่อนครับแล้วค่อยไปลุยต่อ
แล้วก็ตามด้วยวง Polycat นะครับ ฟังเพลงแนว synth-pop กันแล้วนะครับ ก็มามันกันต่อนะครับ กับเพลงร็อกของพี่ๆวง Potato กันนะครับ หลังจากวง Potato จบแล้วนะครับ ก็มามันกันต่อนะครับ กับวง Big Ass ได้ของที่ระลึกจากพี่ๆวง Potato มาด้วยนะครับ หลังจากที่สนุกมันกับวง Big Ass กันแล้วนะครับ ก็มีนะครับพี่ๆวง Body Slam นะครับ มามอบความมันความสนุกให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ปิดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ ด้วยวงของพี่ๆ Paradox ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายภาพความมันของพี่ๆวง Paradox ไว้นะครับ เนื่องจากหมดแรงนะครับ